สวัสดีค่ะ ตรวจสอบสภาพอากาศกับ TNN Earth กันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงวันที่ 13 ถึง 18 มกราคมนี้ ประเทศไทยตอนบนอากาศอุ่นขึ้นค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 3-6 องศาเซลเซียส สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของหมอกและฝุ่น PM 2.5 ที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ในขณะที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า แต่ว่าพอสายๆและช่วงกลางวันอากาศจะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมนั้นจะอ่อนกำลังลง นอกจากนี้ค่ะ 15-17 มกราคม กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคเหนือด้วย ว่าต้องระวังเรื่องของฝนหลงฤดูนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมส่วนทางภาคใต้สัปดาห์นี้ถือว่ามีฝนน้อยค่ะ ยกเว้นทางตอนล่างของภาคที่อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นยังคงพัดปกคลุม มาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือค่ะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 12 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32 องศา ยอดดอยหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาค่ะ ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคอีสาน 10 องศา อุณหภูมิสูงสุด 30 องศา ยอดภูบริเวณภาคอีสานอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศา อุณหภูมิสูงสุด 30 องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศา อุณหภูมิสูงสุด 34 องศา คลื่นลมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทางฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาค่ะ ปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปดูภาพน่ารักน่ารักของแพนด้ายักษ์2ตัวในสวนสัตว์ที่กรุงเวียนนา พากันออกมาเล่นหิมะกันอย่างสนุกสนานค่ะ ที่สวนสัตว์เทียการ์เทนเชินบรุนในกรุงเวียนนาของประเทศออสเตรีย แพนด้ายักษ์2ตัวได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศที่ชวนให้นึกถึงบ้านเกิดของตัวเองค่ะ โดยทางสวนสัตว์ระบุว่าสภาพอากาศฤดูหนาวในขณะนี้มีลักษณะคล้ายกับภูมิอากาศในป่าภูเขาของจีน ทำให้แพนด้ามีความคึกคักและออกมาเล่นสนุกกันในหิมะ ขนที่หนาแน่นช่วยให้พวกมันอบอุ่นและยังปกคลุมไปถึงฝ่าเท้าช่วยป้องกันการลื่นไถลอีกด้วยแพนด้าเพศผู้ชื่อว่าเหอเฟิงและเพศเมียชื่อว่าหลานหวินมักจะหยอกล้อและชักชวนกันปีนป่ายกลิ้งเล่นกันไปมาค่ะซึ่งแพนด้าทั้งสองตัวนี้เกิดที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยแพนด้ายักษ์ในประเทศจีนถูกย้ายมายังกรุงเวียนนาเมื่อเดือนเมษายนปี 2025 สำหรับหิมะในกรุงเวียนนาก็ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของฤดูหนาวเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังกลายเป็นสะพานเชื่อมความทรงจำของแพนด้ายักษ์ให้หวนคืนสู่ป่าภูเขาในจีนภาพการเล่นหิมะของเหอเฟิงและหลานอินไม่เพียงสร้างรอยยิ้มให้ผู้พบเห็นค่ะแต่ว่ายังสะท้อนถึงความสำคัญของการจัดสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติเพื่อคุณภาพชีวิตและการอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างยั่งยืน วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ TNN Earth คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้อีกหลากหลายช่องทางทั้ง Facebook TikTok Instagram และ Line วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ